ออก เรียกปื๊ดเอ้ยผงกหัวค่ะรีบแบบเดินมาเลยนะแล้วก็พอแม่เปิดกรงนิดนึงก็รีบแบบรีบวิ่งลงมาเนี่ย <laughs> เฮ้ยทำไมมันน่ารักขนาดนี้เนี่ยลูกชายแม่เรียกปื๊ดปื๊ดเอ้ยผงกหัวเลยนะรู้มากเนี่ยรู้นะชื่อปื๊ดเหรอลูกเหรอฮะรู้ด้วยว่าหนูชื่อปื๊ดเหรอครับลูก ผงกหัวผงกหัวแล้วรีบลงมาเลยนะรู้ด้วยว่าแม่เรียก รู้ด้วยแม่จะเก็บอึแล้วลูก แม่จะเก็บอึแล้วครับแม่ยังไม่ได้หยิบถุงเลยนะเนี่ย ดูซุกขาซุกขาเนี่ย ลูกชายเนี่ยมีใครเหมือนหนูวะลูกมันไม่มีไง มันไม่มีไงที่ปล่อยออกมาแล้วแบบนี้มันไม่มีไงแม่เลยไม่ปล่อยใครเลยนอกจากหนูคนเดียว เดี๋ยวแม่ไปหยิบถุงมาเก็บอึก่อนนะครับลูกชายครับ นะครับลูกชายครับหนูอย่าไปไหนนะ จะเปิดประตูบ้านเดี๋ยวเข้าบ้านด้วย เปิดประตูบ้านเดี๋ยวเข้าบ้านด้วย ลูกชายแม่ รักเลียเลียขา ไอ้ลุงโอ้ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอ้ลุงดูสิเนี่ยเห็นไหมเลี้ยงไม่เสียข้าวสุก ฮะเห็นไหมเลี้ยงปอปื๊ดเสียข้าวสุกที่ไหนอะไม่เสียข้าวสุกเลย เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เลี้ยงลูกไม่เสียข้าวสุกอะเลี้ยงตัวอื่นเสียข้าวสุกหมดอะยกเว้นปอปื๊ดคนเดียวอะใช่ไหมลูก ตัวรักรักรัก รักรักที่สุดเลย ข้ามได้ไหม ข้ามได้ไหม โดดข้ามไม่ได้ <laughs> โดดข้ามไม่ได้ <laughs> ข้ามไม่ไหวเลย <laughs> เมื่อวันนั้นหลานสาวอุ้มโอ้ไม่ไหวหนักหลานสาวบอกหนัก <laughs> หลานสาวก็เลี้ยงแมวเขาเลี้ยงตัวเดียวอยู่คอนโดมันก็ต้องเลี้ยงได้แค่นั้นไงและอีกอย่างก็คือพอแมวอยู่ตัวเดียวเนี่ยนิสัยก็คือจะก้าวร้าวนะคะ นิสัยก็คือจะก้าวร้าวแล้วก็ จะเอาแต่ใจตัวเองเพราะอยู่ตัวเดียวนะแล้วก็ไม่เอาใคร มันร้องไปเถอะไม่ปล่อย จ้องให้ตายยังไงก็ไม่ปล่อย เดี๋ยวแม่ไปหยิบถุงก่อนปะปื๊ดเลย ออกข้างนี้ไม่ได้ไปรอดออกข้างนู้นนะ <laughs> ความฉลาดเห็นไหมรอดออกข้างนี้ค่ะ ไม่ได้โง่เนาะ แม่อ้อมไม่รู้จะคือพูดว่ายังไงดีนะคะน้ำเนี่ย ก็ไม่ลุกกินนะค่อยๆแบบ คานมาแล้วก็มาแบบกระดกน้ำกินแบบเอาคางเนี่ยเกยน้ำนะคะแล้ววันก่อนก็คือนอนเนี่ยพลิกไปพลิกมาเสร็จปรากฏว่าทับน้ำหกน้ำหกเปียกตัวก็นอนแช่มันอยู่งั้นตั้งแต่กี่โมงก็ไม่รู้แม่อ้อมไม่อยู่ออกไปข้างนอกไปทำงานบ้านแม่ กลับมาคือตัวเปียกปอนไปหมด นะก็คืออยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วจนแบบเอ้ยมันลุกไม่ได้ไม่ใช่ลุกไม่ได้ค่ะขี้เกียจค่ะนะ ไปส่องไปส่องไปส่อง มันสะอาดไหมลูกมันสะอาดไหม มันสะอาดตายเลยเนี่ยพื้นเนี่ยฮะ โอ้โหขนอะไรเนี่ยขาวไปหมดเลยขนแตะเอียเลย แม่คิดว่าแมวมันไม่ฉลาดนะแมวมันฉลาดนะแมวมันฉลาดนะแมวมันรู้จักว่ามันจะไปทางไหนทางไหน แมวมันรู้จักว่ามันจะไปทางไหนฉลาดนะแมวมันรู้เนี่ยฮะ มาแมวดำมันรู้เนี่ยฮะ ฉลาดจริงๆ อยู่ไม่ห่างนะเนี่ยอยู่ไม่ห่างแล้วนี่ใครกัดหลังหนูฮะ ใครกัดหลังหนูเนี่ยแม่ดูดิ มีใครกัดไหมน้องมันชอบหยอกแรงๆอ่ะชอบหยอกปื๊ดแรงๆได้ยินเสียงปื๊ดเดี๋ยวปื๊ดร้องเดี๋ยวปื๊ดร้องเนี่ย ไม่ตะวันก็ไอ้หนมถ้วย นะ ทำปื๊ดเดี๋ยวแอะเดี๋ยวแอะ ใช่ไหมลูก ลูกชาย แม่จะไปทำงาน ดูดิ ดูรถดินั่งดูรถไป นั่งดูรถไป นั่งดูรถไป นัวเนียอยู่ไม่ห่าง เข้าบ้านไปกับแม่ไหม เข้าบ้านไปกับแม่ไหมมาเข้าบ้านมา ไปเลย ไปเลย เปิด ไปเลย ดูอะไรลูก ดูอะไรครับ ไหนนกเหรอไม่เห็นนกเลย ไม่เห็นนกเลย ฮะ นกเหรอไหน ไหนยังไม่เห็นเลยโอ้ ตา ที่ฝนเผลอไม่ได้นะลูกมันมาฉี่เหม็นนะลูกนะ เห็นบอกว่าบ่าย 3ฝนจะตกนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปไหน2 วัน 3 วันค่ะยังไม่รู้นะอีก2 วันยังไม่รู้แต่วันนี้ไม่ได้ไป แต่อีก2 วันยังไม่รู้ว่าจะมีใคร มาตามไปไหนหรือเปล่าเอาวันนี้15วันนี้15อ่ะ15กับ16แค่2 วันถ้าไม่มีก็ไม่มีแล้ว คราวนี้ก็วันเสาร์พาพ่อไปฉีดยานะคะเสาร์นี้ คิวก็ยังยาวอยู่แล้วก็พอ20พอวันที่25ก็ไปฟังผลMRI แม่ที่ทหารเรือ29พาพ่อไปฉีดยา30พาพ่อไปทหารเรือวันที่2พาพ่อไปพญาไทอีกนะคะ แล้วก็วันที่6เดือนหน้าพาแม่ไปเรื่องตาอีก นะคะแล้วก็วันที่19 20 21 3วันอีก <laughs> แล้วก็มีพ่ออีกนะ ก็คืออยู่อย่างเงี้ยคือแม่อ้อมจะไม่ค่อยได้ทำคลิปหรือทำอะไรเลย เพราะว่า เวลามันน้อยอ่ะ แล้วทำงานก็ยังไม่ทันเลยในที่บ้านเนี้ย ที่บ้านยังไม่ได้ถูเลยนะคะ ห้องกระต่ายก็ทำแต่ว่าทำไม่ได้สะอาดอ่ะ ก็คืออ้าวเดี๋ยวเราไป วันจันทร์กับวันทุกวันจันทร์กับวันศุกร์แม่อ้อมก็ต้องพา ทุกวันจันทร์กับวันศุกร์ก็คือต้อง พาไปทำงานบ้านทำงานบ้านก็ต้องจัดยาด้วย กลับมาก็เย็นอย่างเงี้ย ทุกจันทร์กับศุกร์นะคะ แล้วก็ยังมีวันอื่นๆที่แบบต้องไปนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เวลามันน้อยมาก แล้วทีนี้พ่อกับแม่เขาแก่แล้วสองคนก็วนเข้าวนออกโรงพยาบาล โอ้โห พอหรือยังลูกพอใจยังแม่จะไปเก็บอึแล้ว ฮะปื๊ด พอใจยังลูกแม่จะไปเก็บอึแล้ว ปื๊ดพอใจยัง ฮะพอใจยังลูก เก็บดีกว่าค่ะ